ปลาลิมปลาลิมปลาลิมเอ้ยดึงไปก่อน ไอ้ยะ ปลาลิมน้อย ตัวน้อยนะครับ มีแต้มอยู่ ตัวน้อยเดียวโอ้เอ้า เฮ้ย ตกอกตกใจ อืม เพิ่งมาได้มาเอาตัว เต็มปาก <laughs> เอาเข้าปากมาได้เลยอ่ะ ใส่กำใหญ่ๆนะครับ ปลาหมอ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปิ้งมาปากันครับว่างก็ไปนะครับ ได้เวลา ปักเบ็ดนะครับเลิกงานแล้วตอนนี้ประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งนะครับ ได้เวลาปักเบ็ดของผมนะครับ เลิกงานเสร็จเนาะ วันนี้จะมาซ้ำหมายเดิมนะครับหมายที่ ปลาตัวใหญ่ลากเบ็ดผมหายนะครับในคลิปที่แล้วนะครับ จะมาลองดูว่า เปิ้นจะกินแฮมกอนะครับสำหรับเบ็ดเอ่อสำหรับปลาตัวใหญ่ เอาเบ็ดผมหายสองรอบสองเตื้อเตื้อแรกเบ็ดยาวเตื้อที่สองเบ็ดสั้นในคลิปสุดท้ายที่ผ่านๆมานี้นะฮะ วันนี้จะมาลองดูนะครับเหยื่อก็ เป็นไส้เดือนขี้คูเหมือนเดิมนะครับ เบ็ดนะครับ มีเบ็ดยาว แล้วก็เบ็ดสั้นนะครับบอกว่าจะใส่ได้นักสักกี่หลังเพราะว่า ขี้คู ขี้เดือนที่ผมเอามานะครับแต่ว่านี่ เปิ้นหนีน้ำนะครับหนีน้ำ น้ำปิงขึ้น นะครับเก็บได้สัก หลายซิปอยู่นะครับ เอามาใส่ในถังไว้ใส่ดินไว้ แล้วก็เปิ้นเหมือนจะใกล้จะตายแล้วต้องฝังมาใส่นะครับ หมายก็หมายเดิมนะครับตะกี้ผมได้เพี้ยวไปหันสองโมงนะครับ ก็เดี๋ยวจะปาไป ใส่เบ็ดกันน่าจะลักซิปหลังนะครับมันน่าจะถึง ซาวมันมันมันน่าถึงสามสิบนะเดี๋ยวไปกันนะครับ หมายนี้นะครับที่ เบ็ดผมหายไป กันยาวนะครับ ส่วนกันสั้นที่หายไปอยู่ฝั่งฝั่งปุ้นห่างจากนี้ไป ประมาณสองเมตรนะครับเยื้องๆกันประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่แต่ฝั่งนี้นะครับยาวไป ปุ้นเลยนะครับ ได้เท่าไหนเอาต้องอั้นนะครับจะมาลอง ป่าใหญ่ดูว่าเปิ้นจะกินก่อนวันนี้นะครับ จุดนี้ผมจะ ใช้เบ็ดเบ็ดยาวนะครับ แล้วก็ใส่ขี้คูสองตัวเลยเบิ้ลไปเลย เพื่อกินแรงๆนะครับ หมายนี้ก็เป็นหมายนี้นะครับที่มี เปอร์เซ็นต์สูงที่ตัวใหญ่นะครับจะจะมากินอยู่ใกล้ๆกับอ่า ตะกี้เลยนะครับห่างกันประมาณ สี่ห้า เมตรนะครับ ตัวนี้ผมติดกระดิ่งตัวนะครับ กิ้งกิ้ง นี่นะ ใส่กระดิ่งตรงนี้ตัว หมายนี่หกมาก นี่คว้าใหม่หมดน้ำลดนะครับ หมายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นห้องน้ำนะครับฝั่งปุ้งก็จะเป็นนา นะครับเป็นนาเข้าแล้วก็จะเป็นห้องน้ำ ยาวไปพูดเลย นะครับ เดี๋ยวมาใส่กันนี้ก่อนเดี๋ยวจะต้องได้เพียว ขยายหญ้ากว้างๆกับกำหนึ่งนะครับ หลังนี้ผมจะใช้เป็นการ กันกันสั้นนะครับเพราะว่ามีพื้นดินให้ให้ปักอยู่นะครับ กันสั้นนี่เหยื่อ ตัวเดียวเลย ใส่เบ็ดเพลินครับลืมนับไปเลยว่าใส่กี่หลัง นะครับน่าจะประมาณสักสิบหลังนะยูก้านะครับ เอาประมาณนี้ครับใส่หนักกับขี้ขานใจ <laughs> ประมาณนี้แล้วมีไหนครับ ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้แหมไม้หนึ่ง แหมประมาณหนึ่งสอง สามสามถึงสี่หลังนะครับ เดี๋ยวผมความมองกันเด้อ ตรงนี้ถือว่าเป็นหมายสุดท้ายนะครับ หมายสุดท้าย เบ็ดลืมนับ ตีไป ตีไปสิบหลังก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนมาใจมายามเขาก็ มาดูกันทำกรรมหนึ่งมันค่อยๆนับทีหลังนะครับ เอาเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า อุปกรณ์นี่นะ ไส้เดือนนะครับตายเยอะมากนะฮะ เปิ่นน่าจะ โดนน้ำโดนอะไรอย่างมานะครับ ไปเก็บน้ำท่วมมา เดี๋ยวสักกรรมก่อนมาใจกันน้ำรอบนะครับ อู้น ได้ยินเสียงกระดิ่งนะครับ กิ้ง เดินมาถึงรถพอดีเลย หลังนี้หลังนี้หลังนี้ ปลาอย่าง ฮะ ปลาสะเด็ด <laughs> โอ้ยพี่ปลาหมอหน่อย โอ้ย ตกอกตกใจ อืม เพิ่งมาได้มาเอาตัว เต็มปาก <laughs> เอาเข้าปากมาได้เลยอ่ะ ใส่กำใหญ่ๆนะครับ ปลาหมอ น้อยๆนะครับ เดี๋ยวพักก่อนกินน้ำก่อนนะครับ มาคนเดียววันนี้ เดี๋ยวผมจะจอมปรากฏรอในช่วงที่รอนะครับ สักชั่วโมงนี่ หมายคือห้องน้ำน้อยๆนี่เลย ห้องน้ำ ข้างกลางโต่งเนี่ย พอจะมีตัวก่อนนะครับ กระดิ่งกระดิ่ง ตัวได้หมู ใส่ไปสองคัน คันนี้บัดดิ้นเฮ้ย อย่าบอกนะว่าเป็น โอ้ยนี่หอยกินของผมละ โอ้โหพี่หอยนี่ก็ อย่าบอกนะว่าเป็น ปลาสะเด็ดตัวตะกี้มากินแฮม เอา ยังอยู่ดีอยู่เลย ได้ยินกระดิ่ง หนวดเปลี่ยนเหยื่อตัว หลังปูนผมมาได้ใส่ใส่หลังนี้ หลังนี้ก็หอยกิน โอ้อันนี้ปลาลิมนี่ว่า ไปบุละ โอ้ยตายละ ยุงกับปลาลิมเนี่ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่ หอยกินเว้ย เออเนาะ หอยเข้าก่อนป่า <laughs> วายหอยกิน เอาใหม่ ผมนึกว่าประมาณเสียแล้ว นึกว่าประมาณเสียแล้ว ปลาช่อนน้อย ปลาลิมน้อย ตัวน้อยนะครับ ยังมีแต้มอยู่ ตัวน้อยเดียวโอ้เอ้า เฮ้ย หลุด อีกแล้วนี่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  ยังอยู่นี่อยู่เลย ไม่ไม่ไม่ใส่ไหม <laughs> โอ้โหหลุดต่อหน้าต่อตา ทำไม เกือบจะได้แล้วครับหลุด อาจจะน้ำลดน่าจะมีส่วนนะครับ มีส่วนทำให้ปลาเปิ้น ไม่ค่อยกินนะครับกินบดีนะ เดี๋ยวรอใจแหมรอบนะครับอันนี้เปลี่ยนเหยื่อเรียบร้อยแล้ว เตลปิกรถพ่วงของผม เกิดปัญหาขึ้นนะครับ ไส้เดือน ผมตายหมด ตายหมดเลยอ่ะ มันมีเหยื่อเปลี่ยนแล้วเนี่ยเหลือกันน้อย ยุงเห็นแล้วยุงเห็นแล้ว โอ้อะไรดีท่านผู้ชม ผมจะได้ยินเสียงกระดิ่งปรากฏ ไปท่านผู้ชม ตีสี่แล้วนะครับ เก็บเบ็ดปิกเลยดีกว่าไส้เดือนผมก็หมดลึงละ ตายฮะ โอ้ กันนี้คันเข้าใน โอ้ก็ อยู่กันเนี่ย โอ้ย หลุด ไอ้ยะเอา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 กันที่สอง ปลาลิมน้อย ปลาช่อนปลาช่อน หลุดแหมแล้ว เฮ้ย ไอ้อย่างเนี่ย ไปกันเรื่อยๆ คันนี้เหยื่อยังอยู่อยู่เลยนะครับ เหนื่อย อันนี้ก็หวาน เอาไปหวาน ตะขออยู่นี่ โอ้ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ไปลุ้นกันคันสุดท้าย ไม่มีโอ้โอ้ดินอยู่ดินอยู่ดินอยู่ กันเบ็ดดินกันเบ็ดดิน ฟังของก่อน เอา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  เอาเอาเอาห้ามหลุด กันนี้ห้ามหลุด ปลาลิม ปลาลิมปลาลิมปลาลิมเอ้ยดึงไปก่อน ไอ้ยะ ได้ตำน้ำพริกแล้วเว้ย โอ้โหย หลุดกี่ตัวเนี่ย โอ้โหย ในที่สุดครับ ก็คือ ได้ตัวนะแต่ว่า จุดประสงค์ผมคือปลาตัวใหญ่ที่ ลากเบ็ดผมไป หายไปสองคัน ยังไม่ได้เตือนะครับ น้ำอาจจะลดนะฮะลดเยอะเลย เพิ่งก็เลยบอกออกมานะครับ ปลากินยากหน่อยนะครับ เอาละ ในที่สุด เอาให้ตัวนึงนะครับ ครับท่านผู้ชม เอ่อ เก็บเบ็ดเรียบร้อยละเดี๋ยวจะปิกบ้านแล้วนะครับ เบ็ดที่ใส่วันนี้สิบห้าคัน นี่นะครับผมนับเรียบร้อยแล้วสิบห้าคัน ถึงคันสั้นคันยาว นะครับตรงไหนที่มันสามารถปักกันสั้นได้ผมก็ปัก อันไหนที่ปักมาได้ก็ใส่กันยาว ได้ปลาสองตัวนะครับ ปลากด หนึ่งตัว แล้วก็ ปลาหลิมน้อยหนึ่งตัวนะครับ พอตำน้ำพริกอยู่ เนาะ <laughs> ถอนหายใจก่อน หลักๆก็คือวันนี้ที่ที่ที่ผมมาก็คือจะมา ใส่ตัวใหญ่นะครับจะมาลุ้นตัวใหญ่ที่ ดึงเบ็ดผมไปแต่ว่าวันนั้นน่ะ ที่ใส่ก็คือน้ำน้ำเยอะน้ำขึ้นแล้วก็กินดีมากนะฮะวันนี้น้ำลดลดเยอะเลยนะครับก็ ลุดไปหลายตัว <laughs> เออดีมาได้ตัวสุดท้ายนี่มันตัวหนึ่งนะครับมา อืมอาจจะไม่ใช่วันของผม นะครับเดี๋ยว เตือนหน้ามาแก้มือใหม่เผื่อๆก็ย้ายหมาย รอน้ำขึ้นเหมือนข้าวแล้ว ผมอาจจะปิกมาหมายนี้แหมก็ได้นะครับ วันนี้เอาตัวอีก่อนนะครับหมอกปอได้ตามน้ำพริกเอาละ เนาะมันไม่ใช่วันของเรา นะครับขอบคุณท่านนักครับที่ ที่ตามรับชมครับฝากตัวเนอร์ช่องว่างก็ไปนะครับ ช่องน้อยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนอะเตือนหน้าจะไปไหน จะทำคลิปอะไรอย่างนะครับท่าน จะได้หูก่อนเปิ้ลเนอะขอบคุณจ้านะครับสวัสดีครับ